สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมโดยประมาณ คลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์อิทธิพลของดาวที่ขยับย้ายในช่วงครึ่งเดือนหลังกันยายนค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ พวกคุณยังคงได้รับอานิสงส์ความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์อยู่ ในเรื่องของการซุ่มทำภารกิจที่สำคัญบางอย่างอยู่ด้วยก็ได้กำลังหมกมุ่นเอาจริงเอาจังกับอะไรกันอยู่หรือเปล่าคะ เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ เพื่อทำเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้ให้มีความคืบหน้า และพอครึ่งเดือนหลังนะคะ หลายๆอย่างก็จะมีความเข้มข้นที่แตกต่างออกไป เริ่มจากนะคะ เรามารื้อฟื้นให้คุณเห็นความเป็นไปของดาวที่จะเดินวิปริต เพิ่มอีก2ดวงค่ะ ดูที่เดือนกันยายนนะคะ ดาวพฤหัสแล้วก็มฤตยู จะเข้าสู่สภาวะที่เดินช้าค่ะ ยังไม่ถึงกับหยุดนิ่งนะคะ แค่เดินช้า แต่ว่าตรงนี้นะคะ จะส่งผลนะคะที่เกี่ยวกับการทำอะไรร่วมกับผู้อื่นค่ะ มันอาจจะต้องลดความคาดหวังลงพอสมควรค่ะ มันจะมีเหตุให้เกิดความล่าช้าหรือว่าไม่เป็นไปดังที่ตั้งใจ และโดยเฉพาะใครนะคะ ที่คุณมีความตั้งใจที่จะขายหลักทรัพย์สินทรัพย์ บ้านที่ดินคอนโดก็อาจจะขายออกได้ยาก และจากภาพนะคะก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งของดาว3ดวง ถ้าคุณสังเกตดีๆนะคะ ก็จะเป็นดาวเดิมๆนั่นแหละค่ะ แต่นั่นหมายความว่านะคะ เขาเป็นตัวแทนเรื่องราวต่างๆที่เข้ามากระตุ้นแล้วก็ขับเคลื่อนชีวิตคุณ ซึ่งจะไปเทียบกับมฤตยูไม่ได้เลย ที่อยู่ตรงไหนนะคะ ก็จะอยู่นานถึง7ปี การให้ผลของมฤตยูนะคะ จะเป็นลักษณะของการสะสมพลังงาน เราก็รอจังหวะโอกาสเพื่อที่จะแสดงผล บทบาทจะแตกต่างกัน เมื่อเข้ามาอยู่ในภพสุภานะคะ ซึ่งเป็นภพเรือนที่ดี นั่นหมายถึงตั้งแต่เขาอยู่ในตำแหน่งนี้ไปจนถึงกลางปี 2572 จะมีช่วงที่ทำให้วิถีชีวิตบางแง่มุมของคุณเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ที่เกี่ยวกับการสร้างความเจริญในรูปแบบต่างๆนะคะ บางคนเรียนจบ หรือว่าเพิ่งได้ศึกษาเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น อาจจะเป็นวิชาเฉพาะทางก็ได้ค่ะ วิชาชีพเฉพาะนะคะที่คุณต้องใช้เวลาเรียนนานๆ หรือว่าผู้ชายบางคนคุณมีโอกาสที่จะได้บวชเรียน การมีงานมงคลในรูปแบบต่างๆค่ะ หรือว่ามีคดีความที่ยืดเยื้อนะคะ ก็จะได้ข้อสรุป สำหรับบางคนนะคะ ก็เป็นความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานที่ทำ โดยเฉพาะถ้าอยู่ในบริษัทต่างชาติที่ต้องติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดน ทุกสายงานนะคะที่เกี่ยวกับการใช้ภาษาที่สอง ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างค่ะ ให้คุณทราบไว้นะคะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะต้องเกิดความพลิกผันบางอย่างกับชีวิต รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่รอคุณอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับระหว่างทางนี่ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ ลองสังเกตดูนะคะว่าการใช้ชีวิตในปัจจุบัน คุณมีแผนหรือว่ากำลังพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร และมีใครนะคะเข้ามามีส่วนในชีวิตคุณ จะมีปัจจัยบางอย่างนำพาเข้ามาค่ะ กับอีกประเภทหนึ่งนะคะ คุณไม่สามารถที่จะทราบล่วงหน้าได้เลยค่ะ อยู่ดีๆนะคะ ก็จับพลัดจับผลูต้องไปทำ โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าให้ทราบไว้ค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาด้วยส่วนหนึ่ง ตรงนี้นะคะ แค่ฝากไว้ให้ลองสังเกตกัน ไม่สามารถที่จะไปชี้เฉพาะเจาะจงให้ได้ค่ะ เพราะว่าความซับซ้อนในชีวิตแต่คนแต่ละคนนะคะ ไม่เท่ากัน และที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ ก็คือดาวที่อยู่ในสภาวะที่เดินผิดปกติแล้ว การให้ผลในบางเรื่องนะคะ ก็อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างค่ะ ไม่เป็นไปดังที่ควรจะเป็น และการขับเคลื่อนในช่วงปลายปีนี้นะคะ ถือว่ายังไม่ควรประมาท และเพื่อความต่อเนื่องของการตีความ เราจะค่อยๆไล่กันไปตามลำดับเหตุการณ์ค่ะ สำหรับลัคนาราศีกันย์ ดาวที่ยังคงส่งผลต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนะคะ ก็คือดาวอังคารที่อยู่ในภพกัมมะ จะอยู่ไปตลอดทั้งเดือนค่ะ จุดเด่นของตำแหน่งนี้แน่นอนค่ะ ว่าจะเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้ เน้นๆนะคะ เรื่องของอาชีพการงาน บทบาทหน้าที่ ภาระรับผิดชอบ คนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะ คุณก็อาจจะกำลังทำข้อมูลส่งอาจารย์ หาความรู้เก็บข้อมูล พัฒนาทักษะในรูปแบบต่างๆ ขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุของพวกคุณแต่ละคนด้วย ตำแหน่งนี้นะคะ จะเน้นที่การลงมือกระทำ การลงทุนลงแรง ความทุ่มเท ความมุ่งมั่นตั้งใจบางอย่างนะคะ ก็อาจจะไปได้รับอานิสงส์ที่ดีในอนาคต ไม่ใช่ว่าจะเห็นภาพเห็นผลกันซะทั้งหมดซะทีเดียว มันก็จะมีทั้งสองรูปแบบนั่นแหละค่ะ ทำแล้วเห็นภาพได้เลย กับที่ไปรับผลในอนาคตอันใกล้ ซึ่งดาวอังคารนะคะ มีหน้าที่เข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงค่ะ เขาจะสร้างเหตุนะคะ ให้คุณไม่ได้ยึดติดกับการทำอะไรรูปแบบเดิมๆ ไม่ให้ทำนะคะ ไม่ให้ยึดติดกับการทำอะไรรูปแบบเดิมๆ ซึ่งจะพูดถึงดาวอังคารนะคะ นอกจากจะเข้ามาสร้างความพลิกผันเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็ต้องนึกถึงนะคะ สังคมเครือข่ายคนรู้จัก ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง การติดต่อการสื่อสารการเดินทาง มรดกพินัยกรรมหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บด้วยก็ได้ เขาเป็นตัวแทนของสิ่งเหล่านี้นะคะ และที่น่าจะส่งผลให้เห็นภาพได้ไปบ้างแล้ว ก็คือเข้ามาสร้างความพลิกผันเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ทั้งในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ แล้วก็การทำงานนะคะ การถูกพูดถึงลับหลังจากใครบางคน หรือว่าได้รับความกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ในที่นี้นะคะ บางความกดดันมันก็เพื่อการพัฒนาค่ะ เช่นว่าคุณได้รับมอบหมายงานยากให้ทำ และในขณะที่นะคะ บางคนคุณก็มีลาภผลจากการเดินทางด้วย บางคนมีโอกาสได้เดินทางไกล หรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ สำหรับบางคนก็อาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย เกิดความขัดแย้งกับใครในมีปัญหากับคนในครอบครัว ดาวดวงนี้นะคะ เขาสามารถให้ผลได้ทั้งในด้านที่ดีและเสียในเวลาเดียวกัน บางคนย้ายที่ทำงานค่ะ ย้ายสาขาเปลี่ยนทีมงานหรือว่าจบจากหน้าที่หนึ่งนะคะ ต้องไปรับบทบาทหน้าที่อะไรใหม่ๆ มีการเปลี่ยนถ่ายผู้คนสังคมคนใกล้ตัว และถ้าเป็นสังคมเพื่อนฝูงคนรู้จัก บางทีก็อาจจะทำให้คุณเห็นธาตุแท้กันได้มากขึ้นค่ะ ทำให้สถานะบางอย่างก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ มีความห่างเหิน เลิกคบกันไป คนเก่าไป คนใหม่มาค่ะ มันเป็นวัฏจักร มีโอกาสนะคะที่จะได้ทำในสิ่งที่คุณไม่ถนัด มีความท้าทายหรือว่าได้ฝึกทักษะอะไรใหม่ๆไปโดยปริยาย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอานิสงส์ที่ดีนะคะที่แฝงอยู่ มันขึ้นอยู่กับมุมมองด้วยล่ะค่ะ ว่าคุณจะมองในด้านที่ดีหรือเสีย หรือว่ามองในด้านที่ยากหรือว่าง่ายมากกว่ากัน แต่ให้รู้ไว้นะคะว่าในทุกๆวิกฤตมันจะมีโอกาสแฝงอยู่เสมอ แค่คุณต้องมองให้ออกนะคะ เพราะว่าเรื่องยากบางอย่างมันก็เหมือนกับยาขมนั่นแหละค่ะ คิดซะว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา ซึ่งตัวคุณเองนะคะ ยังคงได้รับอิทธิพลจากภพวินาศอยู่ค่ะ ที่ตอนนี้นะคะ ดาวอาทิตย์เข้ามากุมลัคนา สิ่งที่คุณซุ่มทำอยู่ในช่วงก่อนหน้านะคะ มันยังคงมีความต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน จะต้องมีการซุ่มทำหรือว่าเรียนรู้ฝึกฝนอะไรบางอย่างกันอยู่ ตอนนี้นะคะก็อาจจะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้น มีโอกาสได้ทำเรื่องของเอกสารสำคัญค่ะ ข้อมูลค้นคว้าข้อตกลงต่างๆ มีเรื่องของการสื่อสารการเจรจาต่อรอง โดยเฉพาะนะคะ สายงานที่มีคู่แข่ง คุณจะต้องรู้เขารู้เรานะคะ พวกที่จะต้องต่อสู้ประมูลงาน เพราะว่าคู่แข่งของคุณเขาก็ไม่ธรรมดาค่ะ นั่นก็คือพระราหูที่อยู่ฝั่งตรงข้ามในภพปัตตนิ อย่างที่บอกนะคะว่ามันจะมีเรื่องของการทำอะไรอยู่แบบลับๆ ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือการวิ่งเต้นอะไรที่อยู่เบื้องหลังด้วยก็ได้ มีเรื่องของการใช้เส้นสายค่ะ มีการติดต่อดีลงานกันอยู่แบบลับๆ สำหรับคนที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่ก็เช่นกันนะคะ คุณอาจจะต้องอาศัยสังคม connection คนรู้จักค่ะ แนะนำหรือว่าฝากงาน มันจะต้องมีการพึ่งพากันอยู่เบื้องหลัง ถ้าคุณนะคะจะใช้ความสามารถของตัวคุณเองก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องหลังวันที่ 19 เป็นต้นไปนะคะ ที่ดาวพุธย้ายออกจากภพวินาศแล้ว ถึงตอนนั้นนะคะ การงานและก็ตัวตนของคุณก็จะกลับมาแข็งแกร่งตามไปด้วย หลายๆอย่างนะคะ มันก็จะมีความเข้าที่เข้าทางได้มากขึ้นค่ะ และซึ่งในยุคสมัยเศรษฐกิจที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ กิจการงานหลายอย่างก็ไปต่อได้ยาก มีคนว่างงานตกงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่มันจะหางานไม่ได้ง่ายๆ นอกจากฝีมืออย่างเดียวอาจจะไม่พอค่ะ ตอนนี้อาจจะต้องมีโชคช่วยด้วยนะคะ มันขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของแต่ละคนด้วย แต่ว่าต้องใช้พยายามในส่วนของตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไปหวังเรื่องของโชคชะตาแต่เพียงอย่างเดียว และโดยเฉพาะนะคะ พระราหูที่เล็งลัคนา นี่เขาก็ไม่ได้ใจดีกับคุณนักหรอกค่ะ ตรงนี้เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพมากขึ้นนะคะ คุณเอาหลักการนี้ไปใช้กับเรื่องอื่นๆได้ค่ะ ที่เป็นลักษณะของการทำแบบไม่ออกหน้าออกตานะคะ ยังคงมีอิทธิพลกับคุณอยู่ในช่วงนี้ ซึ่งถ้าว่ากันด้วยเรื่องของธาตุนะคะ สภาพแวดล้อมรอบตัว ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมค่ะ ซึ่งในตำแหน่งนี้ก็คือลม ถือว่าส่งเสริมกัน มีการขับเคลื่อนในเรื่องของการเดินทางนะคะ การติดต่อการประชาสัมพันธ์ ขับเคลื่อนในเรื่องของเอกสารค่ะ โดยเฉพาะสายงานที่เกี่ยวกับการขนส่งคมนาคม ผู้ประกาศข่าวนะคะ สื่อโฆษณา นักเขียนตัวแทนนายหน้า งานที่ต้องใช้คำพูดนั่นแหละค่ะ จะมีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษ ถ้าคุณมีเรื่องสำคัญที่จะต้องติดตามวิ่งเต้นนะคะ ก็เหมาะที่จะจัดการในช่วงนี้ อีกทั้งนะคะ สายงานที่ต้องใช้ภาษาที่สองที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศ ถ้าคุณทำการค้าการขายนะคะ ยิ่งถ้าอยู่ในแหล่งที่มีชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวด้วยเนี่ย มันจะมีการขับเคลื่อนที่ดีกว่าการค้าการขายทั่วไป และสิ่งที่ยังคงมีผลกับดาวอังคารอยู่ ก็คือดาวเสาร์คู่ศัตรูเจ้าเก่านั่นแหละค่ะ แต่ว่าวันที่ 21 นะคะ สถานการณ์บางอย่างมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไป มีตัวละครใหม่เข้ามาค่ะ เพราะว่าบทบาทของดาวศุกร์เขาจะเปลี่ยนไปนะคะ และก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเป็นเกษตร ตรงนี้ส่งผลมาถึงดาวอังคารค่ะ ที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีตามไปด้วย จากที่รับมือกับดาวเสาร์คู่ศัตรูมาพักหนึ่งแล้วนะคะ ที่เกี่ยวกับการสร้างความเปลี่ยนแปลงในรูปแบบต่างๆ การเลือกที่จะต้องจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอีกสิ่งหนึ่ง เรื่องของความสัมพันธ์เองนะคะ ไม่ว่าจะกับสถานะไหนก็ตาม ก็ถือว่ามีความเปราะบาง กระทบกระทั่งกันได้ง่าย อีกทั้งตัวคุณเองนะคะ ก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย ตรงนี้ต้องระวังเรื่องของศีลธรรมความถูกต้องไว้หน่อยค่ะ คุณสามารถเป็นได้ทั้งผู้กระทำและถูกกระทำ หลักการนี้นะคะ ใช้ได้กับทุกเรื่อง ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่เพียงอย่างเดียว ขึ้นอยู่กับว่านะคะ พวกคุณพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร มันมีเกณฑ์ของคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ ที่จะเข้ามา บางคนได้รับความยุ่งยากในเรื่องของการทำเอกสารก็มีนะคะ ข้อตกลงที่ทำไปก่อนหน้านี้ ที่อาจจะถูกผิดนัดผิดสัญญาค่ะ มีคนผิดคำพูด เรื่องของเอกสารหรือว่าข้อตกลงนะคะ สัญญาต่างๆที่มีกันมาก่อนหน้านี้ อาจจะสร้างความยุ่งยากลำบากใจให้กับคุณได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ในด้านที่ขับเคลื่อนดีอย่างเดียวนะคะ ในส่วนที่จะทำให้เกิดปัญหามันก็มีโอกาสเกิดขึ้น อีกทั้งนะคะ ครอบครัวไหนที่มีข้อพิพาทเรื่องของผลประโยชน์ มรดกพินัยกรรม กงสีในครอบครัว ก็อาจจะมีผลมาตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วด้วยก็ได้ค่ะ ยังส่งผลต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน มันจะมีเหตุให้บางอย่างนะคะ เกิดความขัดแย้งกับญาติพี่น้องบางคน ซึ่งหลายๆลัคนานะคะ จะมีปัญหาลักษณะนี้คล้ายๆกันค่ะ เลยทำให้เราเห็นเลยนะคะว่า เรื่องของผลประโยชน์เนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆ และการทำอะไรร่วมกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ไม่ว่าจะกับสถานะไหนก็ตาม คุณต้องใจเย็นๆค่ะ หรือว่าเผื่อใจไว้ได้เลย มันย่อมที่จะไม่ราบรื่นนะคะ คุณอาจจะต้องเข้าไปเป็นธุระจัดการด้วย ซึ่งหลังจากนี้นะคะ ก็จะมีอิทธิพลของดาวศุกร์ ดาวคู่มิตรนี่แหละค่ะ ที่จะเข้ามาช่วย ซึ่งนั่นหมายถึงนะคะ จะมีทั้งอิทธิพลของดาวคู่มิตรและคู่ศัตรูในเวลาเดียวกัน สังคมที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยในช่วงนี้นะคะ จะมีความเข้มข้นมากเลยค่ะ ล้วนแล้วเป็นเรื่องของคนรอบข้างทั้งสิ้นนะคะ ที่ส่งผลกระทบมาถึงตัวคุณ คุณอาจจะเป็นเหมือนกับคนกลางก็ได้ค่ะ ที่อยู่ระหว่างความขัดแย้งของผู้อื่นได้ในบางสถานการณ์ และลักษณะการเข้ามาของดาวศุกร์นะคะ ไม่ใช่ว่าจะเอาเรื่องที่ดีและเสียมาหักกลบลบกัน แต่ว่าช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ค่ะ อย่างน้อยนะคะ ก็ทำให้สถานการณ์ที่มีอยู่นะคะ หรือว่าที่สุ่มเสี่ยงที่มีปัญหา มันก็จะขับเคลื่อนต่อไปได้ โดยเฉพาะเรื่องของสภาพคล่องทางการเงิน มาดูอานิสงส์ความเป็นเกษตรของดาวศุกร์แบบเต็มๆกันบ้างค่ะ จะย้ายวันที่ 21 กันยายนนะคะ อยู่ในตำแหน่งนี้ 25 วัน เป็นตัวแทนที่มาจาก2ภพเรือน ภพสุภะและก็ภพกดุมภะ เกี่ยวกับความถูกต้องนะคะ ความยุติธรรม การเงินรายได้ผลประโยชน์ต่างๆ แล้วก็เด่นเป็นสง่าอยู่ดวงเดียวเลยค่ะ ไม่มีอิทธิพลของดาวดวงอื่นมาบดบังนะคะ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ได้มาตรฐานเป็นเกษตรแล้วก็อยู่ในตำแหน่งของแม่ธาตุลม เมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรก็ไม่มีอะไรมากค่ะ สภาพคล่องทางการเงินของคุณนะคะ ก็จะกลับมามีทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าคุณกำลังจะมีภาระอยู่กับเรื่องอะไรก็ตาม คุณก็จะหามาได้มีให้จ่ายกัน จังหวะนี้นะคะ การได้มามันจะเป็นเรื่องของน้ำพักน้ำแรงค่ะ จากสิ่งที่พวกคุณสะสมทุ่มเทกันมานะคะ ไม่ใช่ลาภผลที่จะได้มาจากการเสี่ยงโชค เรื่องนั้นไม่เด่นค่ะ ถ้าจะเล่นก็เอาแค่พอได้ลุ้นนะคะ อะไรที่ทำไว้ก่อนหน้านี้หรือว่าปัจจุบัน จะส่งผลให้คุณเห็นทิศทางที่ดีนะคะ ในเรื่องของรายได้ มันจะเข้ามาต่อเนื่องค่ะ คนที่มีรายได้ประจำนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะของการได้รับโอกาส หรือว่าการหยิบยื่นความช่วยเหลือการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่บางคน ไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องเข้ามาในรูปของตัวเงินเสมอไป แต่ว่าอะไรที่ทำตุนไว้ได้ในจังหวะนี้นะคะก็ควรรีบทำตุนไว้ก่อนค่ะ เรื่องของการเงินนะคะจะไปติดต่อประสานงานหรือว่าเจรจาต่อรองอะไรคุณจะมีเครดิตที่ดีมีความน่าเชื่อถือมีผู้สนับสนุนหรือว่าถ้าไปขออนุมัติเอกสารทางการเงินก็มีโอกาสที่จะได้เพราะว่ามีเกณฑ์นะคะที่จะได้ทำธุรกรรมทางการเงิน อีกทั้งนะคะคนที่มีลูกหนี้ช่วงนี้ก็ลองติดตามถามไถ่ไปหน่อยก็ได้ค่ะถ้าช่วงก่อนหน้านี้นะคะคุณไม่ราบรื่นตอนนี้ก็อาจจะมีสัญญาณที่ดีเข้ามาให้เห็นได้บ้าง หรืออย่างน้อยนะคะค่าใช้จ่ายก็อาจจะเบาบางลง นอกจากสิ่งที่คุณซุ่มทำอยู่แล้วนะคะก็อาจจะมีลาภผลจากแดนไกลได้สำหรับบางคน หรือว่าเป็นการได้รับมอบหมายบทบาทหน้าที่อะไรใหม่ๆซึ่งมีรายได้เพิ่มตามไปด้วย มีงานพิเศษมีงานเสริมเข้ามาให้ทำเป็นการชั่วคราวก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าเป็นลาภผลจากทรัพย์สินมรดกของตัวเอง ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นผลมาจากดาวอังคารด้วยส่วนหนึ่งที่เขาเกื้อหนุนกัน มีความเชื่อมโยงไปถึงภพสุภาด้วยนะคะที่เกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ดาวเข้ามาได้จังหวะค่ะ ที่มีการเปลี่ยนถ่ายอะไรบางอย่างนะคะซึ่งหลังจากนี้นะคะสิ่งที่คุณพลิกผันเปลี่ยนแปลงมาก็จะเข้าที่เข้าทางหรือว่าทำใจยอมรับได้มากขึ้น และอะไรที่คุณมีความตั้งใจหรือว่าคาดหวังนะคะแต่ทั้งนี้นะคะมันต้องเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกินไปกว่าระดับวาสนาในพื้นดวงกำเนิดที่คุณควรจะได้มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปตามนั้น ที่บอกแบบนี้นะคะเพราะว่าบางคนยังไม่เจอในสิ่งที่ถูกโฉลกกับพื้นดวงตัวเองเลยค่ะ เช่นว่าถ้าก่อนหน้านี้ไปพยายามผิดที่พยายามผิดเรื่องนะคะมาถึงช่วงนี้ก็เหมือนเป็นการได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ ในบรรดาพวกคุณก็ย่อมที่จะต้องมีทั้งสองรูปแบบ คือเป็นการเปิดทางให้ได้ทำในสิ่งที่ทำอยู่แล้วนะคะให้มีความราบรื่นมากขึ้น กับสองนะคะก็คือหักเหพาตัวเองไปค้นพบนะคะกับสิ่งที่มันเหมาะที่มันใช่กับตัวคุณจริงๆถ้าสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะมีบางแง่มุมที่ควรจะต้องปรับเปลี่ยนจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ อีกทั้งมีโอกาสที่คุณจะได้เปลี่ยนบทบาทหน้าที่ในการทำงานหรือว่าได้ทำในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ทำมาก่อนตรงนี้เป็นผลมาจากดาวประจำราศีดาวประจำตัวของคุณด้วยค่ะในเรื่องของการขับเคลื่อนตัวเอง อีกทั้งบางคนคุณอาจจะมีแผนที่จะทำนะคะไปถึงช่วงปลายปีแล้วด้วยก็ได้เพราะว่าในส่วนที่ดาวเป็นตัวแทนที่มาจากภพสุภานะคะมันจะเป็นการนำพาตัวเองไปสู่สิ่งที่มีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ทุกความคิดทุกการกระทำของคุณมันจะน้อมนำไปในทางที่ทำให้ตัวเองดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาจะรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ค่ะแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนทำได้แล้วเป็นรูปธรรมจับต้องได้บางคนอาจจะเป็นเพียงแค่ความคิดที่อยู่ในหัวก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าล้วนแล้วนะคะเป็นการนำพาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม อีกทั้งนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้หรือว่าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น อาจจะเป็นหลักสูตรระยะสั้นๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าดาวอยู่ตรงนี้เป็นการชั่วคราว และทุกๆการเรียนรู้ของคุณนะคะ ก็จะได้อาจารย์เก่งที่ปรึกษาดี ได้เรียนรู้กับคนที่เขารู้จริง และอะไรที่มันเป็นความกดดันที่เกี่ยวกับคนรอบข้างบางสถานะ โดยเฉพาะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เหมือนเป็นช่วงของการพักรบชั่วคราวค่ะ ในส่วนที่จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมมันจะเด่นชัดขึ้นมาแทน ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่านี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้น ยังมีดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธนะคะที่จะย้ายตามเข้ามา โดยเฉพาะดาวอาทิตย์ค่ะ เข้าไปอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะ ก็จะนำความเป็นวินาศติดตัวไปด้วย เข้าไปส่งผลที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็ผลประโยชน์ของคุณล่ะค่ะ ต่อจากนี้ อาจจะมีสิ่งที่เข้ามาเบียดเบียนทรัพย์ของคุณได้ เราแอบบอกไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะเชื่อมโยงเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปค่ะ นั่นก็คือดาวสองดวงที่อยู่ในภพตนุตัวตนของคุณ ก็จะเกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดของคุณเป็นหลัก ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะ ย้ายเข้ามาวันที่ 19 กันยายน หลังดาวอาทิตย์ 2 วัน จุดเด่นของเขานะคะ ในจังหวะนี้ก็เป็นผลมาจากภพกระดุมพระด้วยส่วนหนึ่ง เป็นช่วงที่น้ำขึ้นต้องรีบตักค่ะ คุณต้องลุกขึ้นมาออกแรงทำบางสิ่งบางอย่างให้มันมากกว่าปกตินะคะ ถ้าคุณทำได้ เพื่อลาภผลรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่จะเข้ามา มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนะคะ ทำทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเองโดยอัตโนมัติ เป็นช่วงที่ทำมากได้มากค่ะ ขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุแล้วก็สายงานที่พวกคุณทำกันอยู่ด้วย ตรงนี้เราจะตีความแบบกลางๆนะคะ เน้นให้หลักการ คุณลองเอาไปเทียบเคียงกับเรื่องของคุณดู ความเป็นวินาศที่ติดตัวมานะคะ กับดาวอาทิตย์ ยังคงบ่งบอกถึงภาระหน้าที่ที่คุณยังหมกมุ่นทำอยู่ตอนนี้ มันส่งผลมาถึงปัจจุบัน คุณเพิ่งได้รับอานิสงส์ที่ดีจากความเป็นเกษตรมา เหมือนว่ายังทำงานไม่เสร็จดีค่ะ มันมีความต่อเนื่อง และลักษณะของดาวอาทิตย์นะคะ เป็นการขับเคลื่อนเพื่อเป้าหมายใหญ่ๆค่ะ ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรแบบเล่นๆ จังหวะนี้นะคะ คุณย่อมที่จะมีความคาดหวังกับสิ่งที่คุณกำลังทำ ขอให้มุ่งมั่นแล้วก็ทำให้เต็มที่กันค่ะ และเมื่อดาวตัวแทนของคุณนะคะ ออกจากภพเรือนที่เสีย หลายๆอย่างนะคะ มันก็จะรู้สึกปลอดโปร่งโล่งมากขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ทุกการขับเคลื่อนมันจะเต็มไปด้วยความกดดัน แต่ก็ยังคงเก็บตัวรักสันโดษ แล้วก็มีโลกส่วนตัวอยู่ อีกทั้งนะคะ ความรู้สึกอารมณ์ก็จะมีความมั่นอกมั่นใจกันมากขึ้น ไม่ว่ากำลังรับมืออยู่กับสถานการณ์ใดก็ตามค่ะ คุณจะมีวิธีการรับมือที่เหมาะสมได้เอง ความยากง่ายของแต่ละคนนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ลักษณะของดาวพุธนะคะจะใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา รวมไปถึงเรื่องของการสื่อสารก็จะมีความน่าเชื่อถือ ซึ่งหลายๆลัคนาราศีนะคะช่วงที่ดาวพุธเป็นเกษตรจะเด่นในเรื่องของการสื่อสารกันค่ะ การค้าการขายนะคะถ้าไม่อยู่ในตำแหน่งที่เสียเราจะเน้นเรื่องของการสื่อสารเหมือนกัน แล้วแต่ลักษณะสายงานของพวกคุณแต่ละคน และเมื่อดาวอาทิตย์เข้ามากลุ่มร่วมด้วยนะคะคู่นี้จัดว่าเป็นคู่วิชาการค่ะทำอะไรมีเหตุมีผลนะคะมีที่มาที่ไป การพูดการสื่อสารนะคะถ้าใช้ไปในทางที่เป็นวิชาการนะคะการให้ความรู้ผู้คนติดต่ออะไรที่เป็นการเป็นงานก็จะมีความน่าเชื่อถือจังหวะนี้นะคะจะมีความเด็ดขาดในเรื่องของการทำสิ่งต่างๆลองสังเกตตัวเองดูกันนะคะว่าเดือนกันยายนซึ่งก็น่าจะใกล้ๆกับวันเกิดของใครหลายๆคนคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจกันมากเป็นพิเศษค่ะมีหลายสิ่งอย่างที่คุณอยากจะทำอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมแต่ว่าด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่เข้ามารบกวนนะคะซึ่งในเรื่องของธาตุสภาพแวดล้อมรอบตัวอาจจะไม่ส่งเสริมดาวอาทิตย์สักเท่าไหร่ค่ะ ที่นอกเหนือจากที่เราพูดไปนะคะตรงนี้จะเพิ่มเติมให้ว่ามันอาจจะมีเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้อยู่เหมือนกัน เป็นไปได้ทั้งในด้านที่ดีและเสียค่ะ เช่นว่าเรื่องของการเดินทางนะคะที่อาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องเดินทางแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว และตำแหน่งนี้ก็เล็งไปที่พระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริ ตรงนี้ต้องระวังเรื่องของเอกสารสำคัญค่ะ ไม่ควรไปค้ำประกันหรือว่ารับรองเอกสารสำคัญใดๆให้ใครโดยเฉพาะที่มีเงื่อนไขผูกมัดตัวคุณ นอกจากความเป็นวินาศของดาวอาทิตย์ที่ติดตามคุณอยู่แล้วนะคะก็ยังมีอริจากพระราหูที่อยู่ฝั่งตรงข้าม อย่าเพิ่งพาตัวเองไปเสี่ยงในเรื่องที่ไม่จำเป็นค่ะ ในด้านที่จะส่งผลเสียมันก็ยังมีให้เห็นอยู่เหมือนกัน หรือว่าเอาที่แน่ๆนะคะที่น่าจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจน การทำอะไรร่วมกับเพศตรงข้ามในจังหวะนี้นะคะมันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าที่ควรค่ะ ไม่ว่าจะกับสถานะใดก็ตามถ้าคุณจะต้องไปติดต่อประสานงานนะคะจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือค่ะมันจะมีความยุ่งยากลำบากใจหรือว่าบางทีนะคะผู้ใหญ่ทะเลาะกันด้วยเรื่องของเด็กก็เป็นไปได้ ส่วนในด้านที่ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะคะมันย่อมที่จะต้องมีอานิสงส์ที่ดีในเรื่องของการทำงานจังหวะนี้นะคะไม่ต้องไปคิดอะไรมากแล้วค่ะทำบทบาทหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะคะเพราะว่ามีผลกับเรื่องของการเงินที่เป็นเกษตรด้วยมันจะเชื่อมโยงกันหมด ยิ่งต้องขยันให้มากค่ะโดยเฉพาะคนที่มีหลายช่องทางการเงินนะคะทำมากได้มากจริงๆนะคะไม่ว่าจะส่งผลในช่วงนี้หรือว่าอนาคตอันใกล้อย่าไปคิดว่าดาวส่งเสริมแล้วทุกอย่างมันจะเข้ามาเองและก็มีอยู่เหตุผลเดียวนั่นแหละค่ะที่คุณจะไม่ได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวในช่วงนี้ก็คือถ้าทักษาจรของดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์ใครเป็นกาลกินี คุณความดีที่ควรจะได้มันก็จะถูกลดทอนลงไป และภาพรวมของคลิปนี้นะคะ เราจะส่งท้ายความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์ ทำให้คุณตระหนักถึงนะคะ ความบกพร่องความผิดพลาด เพราะว่าวินาศก็คือการทำของที่ชำรุดเสียหายให้กลับมาใช้งานได้ใหม่ ก็เหมือนเป็นการเรียนรู้ข้อผิดพลาดในอดีตนั่นแหละค่ะของแต่ละคน ให้เป็นเครื่องเตือนใจนะคะ มีอะไรที่ผิดพลาดเราก็แค่เปิดใจยอมรับ ที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข หรือว่าอะไรที่เป็นการติเพื่อก่อนะคะ ก็เปิดใจรับฟัง เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ อย่าให้สูญเปล่า เพราะว่าคนที่คอยมองหาจุดอ่อนข้อด้อยของตัวเองนะคะ ไม่มีทางหรอกค่ะที่จะย่ำอยู่กับที่ คุณจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ของแบบนี้ต้องฝึกนะคะ เก่งแต่ทฤษฎีอย่างเดียวไม่มีประโยชน์ และนี่ก็ถือว่านะคะ เป็นเกษตรในรอบที่2ของปีสำหรับดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์ อานิสงส์ในด้านที่ดีนะคะ มันสามารถเข้ามาได้หลายรูปแบบค่ะ จากตัวคุณเองด้วยส่วนหนึ่ง จากคนรอบข้างด้วยอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งบางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะไม่สามารถจับต้องเป็นชิ้นเป็นอันได้ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ และอย่าบางอย่างบางเรื่องนะคะ ก็ใช่ว่าจะเอามาหักกลบลบกัน ดีส่วนดี เสียส่วนเสีย และในขณะเดียวกันนะคะ ก็ต้องเตรียมตั้งรับกับอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูให้ดีด้วย สำหรับลัคนาราศีกันย์ และผู้ติดตามใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังนะคะ จุดเด่นของพวกคุณก็คืออย่าประมาทในเรื่องของการคบคน อย่าอนุญาตให้ใครเข้ามาในชีวิตง่ายจนเกินไปค่ะ มองเจตนาให้ออกนะคะ วิธีการของแต่ละคนที่จะเข้ามานะคะ มันจะดูดีมีความน่าเชื่อถืออย่างไรก็ได้ค่ะ การที่คุณถูกพระราหูเล็งลัคนานะคะ จะหนีไม่พ้นเรื่องของเล่ห์เหลี่ยม คนที่ฉลาดแกมโกง โลกแห่งความเป็นจริงนะคะ ชีวิตเรามันอยู่ยากขึ้นทุกวัน แต่ก็ต้องทำให้เต็มที่แล้วก็ไม่ประมาทด้วย ดูแลรักษาเนื้อรักษากายและใจของตัวเองให้ดีค่ะ และที่สำคัญ อย่าพาตัวเองไปเสี่ยงในเรื่องที่แม้แต่ตัวคุณเองก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ พิถีพิถันกับทุกๆย่างก้าวหลังจากนี้ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ